ก่อนอื่นต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ ในกลุ่ม VIP และพี่ๆที่ติดตามในช่องทาง YouTube ในช่องบักหนึ่งบอลเต็งครับ และที่ลืมกันไม่ได้เลยก็คือพี่ๆที่ติดตามในทุกๆช่องทางของบักหนึ่งครับ และสำหรับวันนี้ครับวันที่ 29 เดือนมิถุนายน ปี 2566 ครับ บักหนึ่งมีฟุตบอลมาฝากพี่ๆอีก 3 คู่เช่นเคยครับ ซึ่ง 2 คู่แรกครับเป็นทางด้านไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกครับ และคู่สุดท้ายครับเป็นบอลถ้วยโคปาลิเบอร์ตาดอเรสครับสำหรับคู่แรกครับไปทางด้านไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกครับเป็นคู่ระหว่างสแตมแมนกาดาเบ้ครับเปิดบ้านพบกับทางด้าน FS ฮาฟนับยอตูครับ คู่นี้ลงทำแข่งขันเวลา 2:15 น.ครับ และคู่ที่2ครับเป็นคู่ระหว่างไฟเกียร์เปิดบ้านพบกับทางด้านไวกิงเกอร์เรจวิกครับสำหรับบอลคู่นี้ครับลงทำการแข่งขันในเวลา 2:15 น.เช่นเดียวกันครับ และคู่สุดท้ายครับไปทางด้านโคปาลิเบอร์ตาดอเลสครับเป็นคู่ระหว่างโบคาจูเนียร์ครับเปิดบ้านพบกับทางด้านโมนากัสเอสซีครับและสำหรับคู่นี้ครับลงทำการแข่งขันในเวลา 5:00 นครับและก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังครับบักหนึ่งอยากขอกำลังใจจากพี่ๆสักคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำผลงานครั้งต่อไปของบักหนึ่งด้วยครับและสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่ยังไม่มีกลุ่มนำเล่นครับก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยครับที่ @tdedno1 ครับหรือว่า @tdedno1 ครับ อย่าลืมมีแอดข้างหน้าด้วยนะครับและหากพี่ๆท่านใดที่มีกลุ่มนำเล่นอยู่แล้วก็ลองเปิดใจให้กับกลุ่ม VIP ของบักหนึ่งดูได้นะครับ บักหนึ่งครับการันตีพาบวกทุกวันแน่นอนครับหรือถ้าครับพี่ๆท่านใดครับไม่สะดวกที่จะแอดไลน์ครับก็สามารถ สแกน QR Code ที่กำลังขึ้นอยู่บนหน้าจอในเวลานี้เลยก็ได้ครับเรามาเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับนั่นก็คือคู่ระหว่างเซนต์จาแบร์กาลาเบครับเปิดบ้านพบทางด้านฮาฟนับฟอร์จูครับและสำหรับบอลคู่นี้ครับทางด้านเจ้าบ้านอย่างเซนจานานครับพวกเขาอยู่อันดับที่8ของตารางครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมด11นัดครับชนะไป3เสมอ2แพ้ไป6ครับลูกได้เสียพวกเขาได้19เสีย18ครับมี11แต้มครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างทางด้านฮาฟนาฟอร์จูครับพวกเขาอยู่อันดับที่4ของตารางลงเล่นไปแล้วทั้งหมด11นัดครับชนะ5เสมอ3แพ้3ครับลูกได้เสียพวกเขาได้22เสีย21ครับมี18แต้มครับ เรามาเริ่มกันที่ผลงานโดยรวมในเกมลีกของทั้งคู่ครับ10นัดที่ผ่านมาเริ่มจากทางด้านเจ้าบ้านอย่างเซนจานานครับผลงานโดยรวมพวกเขา10นัดที่ผ่านมาครับพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้3นัดครับเสมอไป2และแพ้ไปถึง5นัดด้วยกันครับ สำหรับผลงานโดยรวมพวกเขา5นัดล่าสุดครับพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้2นัดครับเสมอไป2และแพ้ไป1นัดครับซึ่งนัดล่าสุดครับพวกเขาออกไปเยือนทางด้านเคฟฟาวิกครับและเสมอกันไปที่สกอร์1-1ครับส่วนทางด้านผลงานเกมในบ้านพวกเขา ตั้งแต่เปิดฤดูกาลครับมีเพียง 6 นัดครับ และเกมในบ้าน 6 นัดของพวกเขาที่ผ่านมาครับพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง 3 นัดครับเสมอไป 1 และแพ้ไปถึง 2 นัดด้วยกันครับสำหรับฟอร์มของพวกเขา 3 นัดล่าสุดครับพวกเขายังไม่แพ้ทีมใดครับสำหรับเกมในบ้านพวกเขา และสามารถทำประตูไปได้ถึง 10 ประตูครับและเสียไปเพียง 2 ประตูเท่านั้นครับซึ่งนัดล่าสุดครับพวกเขาเปิดบ้านพบกับทางด้าน KA อาคูเลยี่ครับและสามารถเอาชนะทางด้าน KA กับอาคูเลยี่ไปได้ด้วยสกอร์ 4-0 ครับ ส่วนทางด้านผลประกอบการเกมในบ้านพวกเขา 6 นัดที่ผ่านมาครับ เลทเปิดทั้ง 6 นัดครับพวกเขาขึ้นเป็นต่ออยู่ 4 นัดครับและสามารถชนะเดิมพันไปได้ 3 นัดครับแพ้เดิมพันไปด้วยกัน 3 นัดเช่นเดียวกันครับสรุปผลประกอบการเกมในบ้านพวกเขา 6 นัดที่ผ่านมาครับเสมอตัวครับส่วนเปอร์เซ็นต์การชนะเดิมพันเกมในบ้านพวกเขา 6 นัดที่ผ่านมาครับมีเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 50% ครับถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ไม่มากและไม่น้อยครับอยู่ระหว่างกลางครับ 50% ถือว่ากำลังโอเคเลยทีเดียวครับเรามาตอนที่ทีมเยือนอย่างฮาร์ฟนาฟอร์ตูครับผลงานโดยรวมพวกเขาในเกมลีก 10 นัดที่ผ่านมาครับพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง 5 นัดครับเสมอไปเพียง 2 นัดและแพ้ 3 นัดด้วยกันครับสำหรับผลงานโดยรวมพวกเขา 5 นัดล่าสุดครับพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดครับเสมอไป 2 และแพ้ไป 1 นัดครับซึ่ง 4 เกมล่าสุดพวกเขายังไม่แพ้ทีมใดเลยนะครับซึ่ง 2 นัดล่าสุดครับทำได้เพียงเสมอไป 2 นัดติดๆครับและนัดล่าสุดครับพวกเขาเปิดบ้านพบกับทางด้านไบราบิกครับและเสมอไปที่สกอร์2-2 ครับส่วนทางด้านผลงานเกมเยือนพวกเขาในเกมลีกครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมีเพียง 6 นัดที่ผ่านมาครับและ 6 นัดที่ผ่านมาครับพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้เพียง 1 นัดเท่านั้นครับเสมอไป 2 และแพ้ไปถึง 3 นัดด้วยกันครับซึ่ง 2 นัดล่าสุดครับในเกมเยือนพวกเขายังไม่แพ้ทีมใดครับซึ่งในเกมล่าสุดครับพวกเขาออกไปเยือนด้านวาลูครับและเสมอไปที่ สกอร์1-1 ครับส่วนทางด้านผลประกอบการเกมเยือนของเขา 6 นัดที่ผ่านมาครับ เลทราคาเปิดทั้ง 6 นัดครับพวกเขาขึ้นเป็นต่ออยู่ 2 นัดครับและสามารถชนะเดิมพันไปได้ 2 นัดครับเสมอตัวไป 1 ครับและแพ้เดิมพันไปถึง 3 นัดด้วยกันครับ สรุปผลประกอบการเกมเยือนของเขา 6 นัดที่ผ่านมาครับ ขาดทุน-1ครับส่วนเปอร์เซ็นต์ชนะเดิมพันในเกมเยือนของเขาทั้ง 6 นัดที่ผ่านมาครับ มีเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 33.33% ครับ ซึ่งดูแล้วครับเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ไม่เยอะมากเกินไปครับและเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ไม่น้อยจนน่าเกลียดครับสำหรับ 33.33% ครับและสุดท้ายครับที่ผลงาน Head to Head เกมในบ้านของเซนจานานครับที่เคยเปิดบ้านพบกับทางด้านฮาฟนาฟอร์จูครับ10 นัดที่ผ่านมาพวกเขาสามารถเก็บชนะได้เพียง2นัดครับเสมอไป5และแพ้ถึง3นัดด้วยกันครับส่วนทางด้านผลประกอบการเกมในบ้านของพวกเขาที่เปิดบ้านพบกับฮาฟนาฟอร์จูครับ10 นัดที่ผ่านมาพวกเขาสามารถทำกำไรให้กับพี่ๆนักลงทุนไปได้เพียง1นัดเท่านั้นครับเสมอตัวไป1 ขาดทุนไป 5 ครับและขาดทุนครึ่งหนึ่งไปถึง 3 ครั้งครับและสำหรับเกมในค่ำคืนนี้ครับเรทราคาเปิดอยู่ที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างเซนจานานครับเป็นต่ออยู่ที่ราคาปอปาครับ สูงต่ำเต็มเวลาครับเปิดอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3ครับสูงต่ำแรกเปิดอยู่ที่1ลูกควบ1ลูกครึ่งครับและทางด้านราคา 1x2 ครับเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ 2.16 ครับ ทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ 2.88 ครับ ราคาเสมอครับจ่ายอยู่ที่ 3.30 ครับและสำหรับบักหนึ่งเองครับบอลคู่นี้บักหนึ่งเลือกเชียร์ไปทางด้านทีมเยือนอย่างฮาฟนาฟอร์จูครับ มั่นใจครับว่าพวกเขามาแบ่งแต้มได้แน่นอนครับ เรามาต่อกันคู่ที่2เลยนะครับเป็นคู่ระหว่างไฟเกียร์ครับเปิดบ้านพบกับทางด้านไวกิงเกอร์เรยวิกครับ สำหรับบอลคู่นี้ครับทางด้านเจ้าบ้านอยู่อันดับที่10ของตารางครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมด11นัดด้วยกันครับชนะไป3เสมอ2และแพ้ไปถึง6นัดด้วยกันครับลูกได้เสียครับพวกเขาได้18เสียไป24ครับมี11แต้ม ส่วนทางผู้มาเยือนอย่างทางด้านไวกิงเกอร์เรยวิกครับพวกเขาอยู่ที่อันดับ1ของตารางครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมด12นัดครับชนะ10เสมอ1และแพ้ไปเพียง1นัดเท่านั้นครับ ลูกได้เสียครับพวกเขาได้28เสียไป8มี31แต้มครับเรามาเริ่มกันที่ฟอร์มและผลงานโดยรวมของทั้งคู่ครับในเกมลีก10นัดล่าสุดครับเริ่มจากทางด้านเจ้าบ้านอย่างฟรีเกียร์ครับ ผลงานของพวกเขา10นัดที่ผ่านมาครับพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้เพียง3นัดเท่านั้นครับ เสมอไป2และแพ้ไปถึง5นัดด้วยกันครับสำหรับผลงานโดยรวมของเขา5นัดล่าสุดครับพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้ถึง2นัดครับเสมอไป2และแพ้ไปเพียง1นัดเท่านั้นครับซึ่งในเกมล่าสุดครับพวกเขาออกไปเยือนทางด้าน KA อาคูรยีครับและแพ้กับทางด้าน KA อาคูรยีไปด้วยสกอร์2-1ครับส่วนทางด้านผลงานในบ้านพวกเขาตั้งแต่เปิดฤดูกาลครับ มี7นัดครับที่ผ่านมาและพวกเขาเองก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง3นัดครับ เสมอไป1ครับและแพ้ไป3นัดด้วยกันครับสำหรับ3เกมสุดท้ายครับของพวกเขาสำหรับเกมในบ้านพวกเขายังไม่แพ้ทีมใดครับ3นัดติดๆในนัดล่าสุดครับพวกเขาทำได้เพียงเปิดบ้านเสมอกับทางด้าน KR เรยวิกครับไปด้วยสกอร์3-3ครับส่วนฟอร์มในการทำประตูของพวกเขา3นัดล่าสุดครับเกมในบ้านพวกเขาสามารถทำประตูไปได้ถึง8ประตูครับและเสียไป4ประตูด้วยกันครับส่วนทางด้านผลประกอบการเกมในบ้านพวกเขา7นัดที่ผ่านมาครับเรทราคาเปิดทั้ง7นัดครับ และพวกเขาขึ้นเป็นต่ออยู่2นัดครับพวกเขาเองสามารถชนะเดิมพันไปได้ถึง5นัดครับและแพ้เดิมพันไป2นัดครับสรุปผลประกอบการเกมในบ้านพวกเขา7นัดที่ผ่านมาครับพวกเขามีกำไรบวก3ครับและสำหรับเปอร์เซ็นต์ชนะเดิมพันเกมในบ้านพวกเขา7นัดที่ผ่านมาครับพวกเขามีอยู่ที่ 71.43% ครับซึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงพอสมควรเลยทีเดียวครับสำหรับเกมในบ้านพวกเขา มาต่อกันที่ทีมเยือนอย่างไวกิงเกอร์เรยวิกครับ ฟอร์มและผลงานโดยรวมพวกเขา 10 นัดล่าสุดครับ พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง 8 นัดครับ เสมอไป 1 และแพ้ไปเพียง 1 นัดเท่านั้นครับสำหรับผลงานโดยรวมพวกเขา 5 นัดล่าสุดครับ พวกเขาสะดุดแพ้ไปเพียง 1 นัดครับ และเสมอไป 1 นัด ที่เหลือ 3 นัดครับ พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะได้ครับ และในเกมล่าสุดครับ พวกเขาเปิดบ้านชนะทางด้านแฟรมเรยวิกครับ ไปได้ด้วยสกอร์ 3-1 ครับ ส่วนทางด้านผลงานในเกมเยือนพวกเขาครับ ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมีเพียง 5 นัดครับ และ 5 นัดที่ผ่านมาครับ พวกเขายังไม่แพ้ทีมใดครับ ในเกมเยือนพวกเขา ซึ่งในเกมล่าสุดครับ พวกเขาทำได้เพียงเสมอครับ พวกเขาออกไปเยือนทางด้านไบราบิกครับ และเสมอกันไปที่2-2 ครับสำหรับฟอร์มการทำประตูในเกมเยือนของเขา 5 นัดที่ผ่านมาครับ พวกเขาทำไปได้ถึง 11 ประตูครับ และเสียไปเพียง 3 ประตูเท่านั้นครับ ส่วนทางด้านผลประกอบการเกมเยือนของพวกเขา 5 นัดที่ผ่านมาครับเรทราคาเปิดทั้ง 5 นัดครับ พวกเขาขึ้นเป็นต่ออยู่ที่ 4 นัดครับ และสามารถชนะเดิมพันไปได้ถึง 4 นัดครับ แพ้เดิมพันไป 1 นัดครับ สรุปผลประกอบการเกมเยือน 5 นัดที่ผ่านมาครับ พวกเขามีกำไรบวก 3 ครับ และสำหรับเปอร์เซ็นต์ชนะเดิมพันในเกมเยือนพวกเขา 5 นัดที่ผ่านมาครับ พวกเขามีอยู่ที่ 80% ครับ ซึ่งเรียกได้ว่าแทบจะ perfect เลยนะครับสำหรับเปอร์เซ็นต์ในเกมเยือนพวกเขาครับ และสุดท้ายครับที่ผลงาน Head to Head เกมในบ้านของทางด้านฟิลเคียครับ ที่เคยเปิดบ้านพบกับทางด้านไวกิงเกอร์ลีวิก 10 นัดที่ผ่านมาครับ พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง 7 นัดด้วยกันครับ เสมอไป 1 ครับ และแพ้เพียง 2 นัดเท่านั้นครับ และในนัดล่าสุดครับ เกิดขึ้นในปี 2021 ครับ พวกเขาเปิดบ้านแพ้กับทางด้านไวกิงเกอร์เรยวิกครับ ไปด้วยสกอร์ 3-0 ครับ ส่วนทางด้านผลประกอบการของทั้งคู่ครับ ที่เจอกันครับ 10 นัดที่ผ่านมา พวกเขาสามารถทำกำไรกับพี่ๆนักลงทุนไปได้ถึง 4 นัดครับ เสมอตัวไป 1 ครับ ขาดทุนไปอีก 4 นัดครับ และขาดทุนครึ่งหนึ่งไป 1 นัดครับ และสำหรับเกมในค่ำคืนนี้ครับเรทราคาเปิดอยู่ที่ทางด้านทีมเยือนอย่างไวกิงเกอร์เรยวิกครับ เป็นต่ออยู่ที่ราคา 1 ลูกควบ 1 ลูกครึ่งครับ สูงต่ำเต็มเวลาครับ เปิดอยู่ที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งครับ สูงต่ำแรกครับ เปิดอยู่ที่ 1 ลูกครึ่งครับ และสำหรับราคา 1x2 ครับ เจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ 4.96 ครับ ทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ 1.47 ครับ เสมอจ่ายอยู่ที่ 4.40 ครับ และสำหรับบางหนึ่งครับ ขอเลือกเชียร์ไปทางด้านทีมเยือนอย่างไวกิงเกอร์เรยวิกครับสำหรับพวกเขาแล้วครับ ฟอร์มกำลังแรงครับ อย่าพึ่งไปสวนเขาครับ ช่วงนี้ และให้ใส่ไปที่สกอร์สูงครับ เน้นไปเลยครับที่สกอร์สูง บักหนึ่งมั่นใจครับ บอลคู่นี้มี 3 ลูกขึ้นไปครับ รอลุ้นลูกที่ 4 แค่นั้นครับ แล้วเราก็เดินทางมาถึงคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับอยู่ในศึกบอลถ้วยโคปาลิเบอร์ตาดอเลสครับเป็นคู่ระหว่างโบคาจูเนียร์ครับเปิดบ้านพบทางด้านโมนากัสเอสซีครับ และสำหรับบอลคู่นี้ครับทางด้านเจ้าบ้านอย่างโบคาจูเนียร์ครับ พวกเขาอยู่อันดับที่1ของตารางในกลุ่ม F ครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมด5นัดครับชนะไป3เสมอ1แพ้ไป1ครับลูกได้เสียครับพวกเขาได้5เสียไป2มี10แต้มครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างทางด้านโมนากัสเอสซีครับพวกเขาอยู่อันดับที่3ของตารางในกลุ่ม F เช่นเดียวกันครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมด5นัดครับชนะไป1เสมอ2แพ้ไป2ครับลูกได้เสียครับพวกเขาได้3เสีย4ครับมี5แต้มครับเรามาเริ่มกันที่ฟอร์มและผลงานโดยรวมในบอลถ้วยถ้วยนี้กันครับของทั้งคู่เริ่มจากทางด้านเจ้าบ้านอย่างโบคาจูเนียร์ครับ ผลงานโดยรวมในบอลถ้วยพวกเขาที่ผ่านมาครับ5นัดพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง3นัดครับเสมอไป1และแพ้ไปเพียง1นัดครับซึ่งในนัดล่าสุดครับพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะทางด้านโคโลโคโลครับไปได้ด้วยสกอร์1-0ครับส่วนทางด้านผลงานเกมในบ้านพวกเขาครับมีเพียง2นัดที่ผ่านมาครับ ซึ่งพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้ทั้ง2นัดครับ ซึ่งในนัดล่าสุดครับพวกเขาเอาชนะทางด้านโคโลโคโลครับไปด้วยสกอร์1-0ครับส่วนทางด้านผลประกอบการครับโดยรวมพวกเขา5นัดที่ผ่านมาครับเรียนราคาเปิดทั้ง5นัดครับพวกเขาขึ้นเป็นต่ออยู่ที่4นัดครับ สามารถชนะเดิมพันครับไปได้1นัดเสมอตัวไป1ครับและแพ้เดิมพันไปถึง3นัดด้วยกันครับสรุปผลประกอบการโดยรวมของเขาครับ5นัดที่ผ่านมา ขาดทุน-2ครับส่วนเปอร์เซ็นต์ชนะเดิมพันของพวกเขา5นัดที่ผ่านมาครับมีอยู่เพียง 20% เท่านั้นครับซึ่งถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ชนะโดยรวมที่น้อยมากๆครับมีเพียง 20% เรามาต่อกันที่ทีมเยือนอย่างโมนากัสเอสซีครับฟอร์มและผลงานพวกเขาในบอลถ้วยครับ มีเพียง5นัดเช่นเดียวกันครับ และ5นัดที่ผ่านมาพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้เพียง1นัดเท่านั้นครับเสมอไป2และแพ้ไป2นัดด้วยกันครับ ซึ่งในเกมล่าสุดครับพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะทางด้านเดปอร์ติโวเปเรล่าครับไปได้ด้วยสกอร์1-0ครับส่วนทางด้านผลงานเกมเยือนพวกเขาครับมีเพียง2นัดที่ผ่านมาครับ และ2นัดที่ผ่านมาครับพวกเขายังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยครับซึ่งแพ้ไปทั้ง2นัดครับ โดยในนัดล่าสุดครับพวกเขาออกไปเยือนทางด้านเดปอร์ติโวเปเรล่าครับและแพ้กับเดปอร์ติโวเปเรล่าไปด้วยสกอร์2-1ครับส่วนทางด้านผลประกอบการ โดยรวมพวกเขา5นัดที่ผ่านมาครับ เรียนแล้วครับเปิดทั้ง5นัดครับซึ่งพวกเขาไม่เคยขึ้นเป็นต่อเลยครับ แต่พวกเขาสามารถชนะเดิมพันไปถึง4นัดด้วยกันครับ และแพ้เดิมพันไปเพียง1นัดครับสรุปผลประกอบการครับ5นัดของพวกเขาที่ผ่านมา มีกำไรบวก3ครับและสำหรับเปอร์เซ็นต์ชนะเดิมพันพวกเขา5นัดที่ผ่านมาครับพวกเขามีอยู่ที่ 80% ครับซึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ดูจะเยอะมากๆครับสำหรับผลงานของพวกเขาครับและสุดท้ายครับที่ผลงาน Head to Head ที่ทั้งคู่เคยเจอกันครับมีเพียงหนึ่งนัดที่ผ่านมาครับซึ่งเป็นทางด้านโมนาคัสเอสซีครับเปิดบ้านต้อนรับโบคาจูเนียร์ครับและเสมอกันไปที่สกอร์0-0ครับ ซึ่งในนัดนั้นครับเป็นทางด้านทีมเยือนอย่างโบคาจูเนียร์ครับขึ้นเป็นต่ออยู่ที่ราคา1ลูกครับ และเสมอกันไปครับทำให้พี่ขาดทุนครับในเกมเดียวครับที่พวกเขาเคยเจอกันครับและสำหรับเกมในค่ำคืนนี้ครับ เรทราคาเปิดอยู่ที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างโบคาจูเนียร์ครับเป็นต่ออยู่ที่1ลูกครึ่งครับสูงต่ำเต็มเวลาครับเปิดอยู่ที่2ลูกครึ่งครับ สูงต่ำแรกครับเปิดอยู่ที่1ลูกครับและทางด้านราคา 1x2 ครับเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ 1.25 ครับ ทีมเยือนชนะครับจ่ายอยู่ที่ 8.31 เสมอจ่ายอยู่ที่ 4.84 ครับและสำหรับบักหนึ่งครับบอลคู่นี้บักหนึ่งขอเลือกเชียร์ไปทางด้านทีมเยือนอย่างโมนากาเอฟซีครับซึ่งทางด้านเจ้าบ้านต่อมาตั้ง1ลูกครึ่งครับซึ่งพวกเขาเองครับในบอลถ้วยถ้วยนี้ครับ ทางด้านเจ้าบ้านไม่เคยชนะขาดครับเกิน2ลูกครับพวกเขาชนะได้เพียงแค่1ลูกเท่านั้นครับ บอลคู่นี้ครับบักหนึ่งการันตีครับเจ้าบ้านมีเพียง1ลูกแน่นอนครับและให้เน้นไปที่สกอร์ต่ำครับสำหรับบอลคู่นี้ครับแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ3คู่ของวันนี้ครับ นั่นก็คือคู่ระหว่างเซนจามานกาลาเบ้ครับเปิดบ้านพบทางด้าน FS ฮาฟนาฟอร์จูครับสำหรับบอลคู่นี้ครับบักหนึ่งอยู่ทางด้านทีมเยือนอย่างฮาฟนาฟอร์จูครับ คู่ที่2ครับเป็นคู่ระหว่างไฟเกียร์ครับเปิดบ้านพบกับทางด้านไวกิงเกอร์เรยวิกครับ สำหรับบอลคู่นี้ครับบักหนึ่งอยู่ทางด้านทีมเยือนอย่างไวกิงเกอร์เรยวิกครับ และให้เน้นไปที่สกอร์สูงครับ และคู่สุดท้ายของค่ำคืนครับเป็นคู่ระหว่างโบคาจูเนียร์ครับเปิดบ้านพบกับทางด้านโมนากัสเอฟซีครับ บอลคู่นี้บักหนึ่งเลือกอยู่ทางด้านทีมเยือนอย่างโมนากัสเอฟซีครับเจ้าบ้านต่อมาแพงขนาดนี้ครับและไม่เคยยิงขาดสักแมตช์ครับสำหรับเกมในบ้านในบอลถ้วยถ้วยนี้ครับและให้เน้นไปที่สกอร์ต่ำครับคู่นี้บักหนึ่งให้ไม่เกิน2ลูกครับและเป็นยังไงกันบ้างครับถูกใจพี่ๆกันบ้างหรือเปล่าครับถ้าถูกใจและคิดเห็นตรงกันครับขึ้นรถไปด้วยกันเลยครับ แต่ถ้าพี่ท่านใดครับเห็นต่างครับก็จะขัดจะสวนไม่ว่ากันครับและสุดท้ายนี้ครับถ้าหากพี่ท่านใดครับมีความคิดเห็นอะไรยังไงนะครับที่จะแนะนำบักหนึ่งครับก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับหรือว่าพี่ท่านใดครับที่อยากได้ทีเด็ดเพิ่มเติมครับ ก็สามารถแอดไลน์มาได้ครับที่ @tdedno1 ครับหรือว่า @tdedno1 นั่นเองครับอย่าลืมนะครับมีแอดข้างหน้าด้วยครับเพียงแค่พี่ๆแอดมาเท่านั้นครับก็สามารถเข้ากลุ่ม VIP ได้ทันทีครับเข้าฟรีๆครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับและเน้นด้วยครับว่าเข้าฟรีตลอดชีพครับบักหนึ่งรับประกันครับในกลุ่มพาบวกทุกวันแน่นอนครับหรือถ้าหากพี่ๆท่านใดครับที่ไม่สะดวกที่จะแอดไลน์นะครับก็สามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอณขณะนี้ก็ได้นะครับสุดท้ายนี้บักหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจจากพี่ๆด้วยนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บักหนึ่งครับและก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆในกลุ่ม VIP ครับ และพี่ๆที่ติดตามบักหนึ่งในทุกๆช่องทางด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ หมูกรอบ